รู้สึกยังไงกับคอร์ส Teacher Training ที่ Yoga Ananda Chiang Mai ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่ามัน relax แล้วก็สบายหมายถึง energy ในการเรียนอะมันสบายมากกว่าที่คิดไว้อะ
ที่ชอบเพราะครูมีความจริงใจใส่ใจ แล้วก็พยายาม ถ่ายทอดความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้เรียน
พอมาเนี่ยก็คือเหมือนรู้สึกว้าวเลยแบบโอ้แบบโยคะมันลึกมากแล้วก็รู้สึกว่า โยคะมันไม่ได้มีแค่แบบการมาทำ pose ใน mat มันมีโยคะหลายประเภทมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทางทฤษฎีแล้วก็อะไรที่แบบว่าเราไม่รู้นี่ครูนกก็จะให้ความรู้เราใหม่ๆมาให้เราเยอะมากจากที่ครูแบบว่ามีโค้ชตั้งโค้ชให้เราในโปรแกรมที่เราเรียนเนี่ยบางครั้งครูก็เสริมให้ด้วยเขามีความจิตใจที่แบบว่า ให้ด้วยใจอ่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ
รู้สึกว่าในการทำท่าแต่ละท่าใน posture แต่ละท่าค่ะทำให้เรา รู้ขั้น ท่าทางที่ถูกต้อง ลดอาการบาดเจ็บ ลดอาการบาดเจ็บของทั้ง ตัวผู้ adjust กับตัวผู้ฝึกสอน
จริงๆแล้วว่าเคยมีโอกาสได้มาเข้าคลาสเรียนโยคะมาก่อนนะ เพราะว่าชอบมาเที่ยวที่ Chiang Mai ค่ะ แล้วก็ชอบมาหาคลาสโยคะเรียนเนาะ เลยรู้สึกว่าประทับใจตั้งการสอนของเขาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ก็เลยพอรู้สึกว่าอยากเรียนคลาส Teacher Training อ่ะ ก็เลยคิดว่าที่เนี่ยแหละ
อยากจะขอบคุณเพื่อนครูปุ้ยที่อยู่ประเทศเยอรมันที่แนะนำมาแล้วครูปุ้ยก็อยากจะมาเรียนเหมือนกัน
คืออย่างเมื่อก่อนที่เล่นโยคะเราก็จะไม่ค่อยได้ engage core หรือว่า engage ตรง glute หรือว่าอะไรอย่างนี้เลยแต่พอมาเรียนปุ๊บเราก็คือเน้นไปที่ alignment แล้วก็การ engage ของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยค่ะคือเหมือนเรารู้หมดว้าวคือเมื่อก่อนไม่รู้เลยค่ะใช่แต่ว่าที่นี่คือ alignment คือเป๊ะมากค่ะ
แบบถามอะไรตอบได้หมดสิ่งไหนที่แบบเราอยากรู้ครูตอบมาแบบเราไม่ต้องกังวลเลยทั้งๆที่แบบว้าวเราแบบมีความประทับใจมากว่า เรามาทุกที่
มีความ balance ค่ะ มีความหลากหลายในการสอน มีความหลากหลาย ในการ กระบวนการ ตั้งแต่เข้ามาที่ว่าเรียนโยคะ ตอนแรกคิดว่าโยคะคือเฉพาะบนอาสนะ พอมาเรียนในคอร์สการ training ทำให้รู้ว่าโยคะไม่ใช่แค่อาสนะ โยคะเป็นมากกว่านั้น โยคะก็มาจากใจค่ะ